สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เวรกรรมทวงคืน เพื่อไทยปลุกประชาชน ร่วมปกป้องสมบัติชาติ ลงชื่อคัดค้านนำไปชดใช้ความผิดประยุทธ์ มาตรา 44 พ่นพิษ เพื่อไทยชี้ ทรัพย์สินชาติ จ่อถูกแลกชดใช้ความผิดพลาดประยุทธ์ เชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมกันคัดค้าน หลังอนุญาโตตุลาการจะมีคำชี้ขาดข้อพิพาท คสช.สั่งปิดเหมืองทองอัครา 31 ตุลาคมนี้ที่พรรคเพื่อไทย นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ สส.เชียงใหม่ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่าน นางสาวจิราพร สินธุไพร สส.101 และนางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย แถลงความเคลื่อนไหว กรณีที่คณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ จะมีคำชี้ขาดข้อพิพาท ระหว่างบริษัท Kingsgate Consolidated จำกัด ประเทศออสเตรเลีย ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัด กับราชอาณาจักรไทย จากการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งที่ 72/2559 ระงับการทำเหมืองทองคำและประกอบโลหกรรมแร่ทองคำนายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ สส.เชียงใหม่ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า คำตัดสินชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการจะออกมาในวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นี้ แต่ล่าสุดได้รับทราบมาว่าบริษัท Kingsgate ได้แถลงต่อตลาดหลักทรัพย์ในลักษณะของการเชื่อมั่นว่าแนวโน้มการเจรจากับฝ่ายรัฐบาลไทยจะได้ข้อยุติที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายบริษัท Kingsgate ซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยกังวลว่าอาจเป็นความเสียหายแก่ประเทศและประชาชนไทย ซึ่งเป็นผลจากการใช้อำนาจมาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และอาจเสียหายไปถึงขั้นที่จะมีการนำทรัพย์สินชาติไปแลกชดใช้ความผิดพลาดดังกล่าวนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งระงับการทำเหมืองทองคำและประกอบโลหกรรมแร่ทองคำ เป็นเหตุให้บริษัท Kingsgate ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการระงับข้อพิพาทโดยอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ โดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2560 ได้เตรียมการไต่สวนคู่กรณีรอบแรกที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งระหว่างนั้นฝ่ายรัฐบาลโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกมาชี้แจงถึงหนทางการระงับข้อพิพาทเป็นระยะ กระทั่งล่าสุดเมื่อ 23 กันยายน 2564 บริษัท Kingsgate ได้ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์ถึงความก้าวหน้าการเจรจากับฝ่ายรัฐบาลไทย ซึ่งกำลังจะได้ข้อยุติ ขณะเดียวกันก็แจ้งไปยังคณะอนุญาโตตุลาการขอให้ยืดเวลาการเปิดคำตัดสินชี้ขาดไปเป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2564 เพื่อให้มีการนำข้อสรุปการเจรจาบรรจุในเนื้อหาคำชี้ขาด นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าด้วยเหตุนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้เพราะสิ่งที่ได้ตรวจสอบพบจากถ้อยแถลงของบริษัท Kingsgate ต่อตลาดหลักทรัพย์นั้นอาจนำมาสู่ความเสียหายกับประชาชนและอาจเกิดความสูญเสียทรัพย์สมบัติของชาติที่จะต้องนำมาแลกชดใช้ความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์โดยสาระของถ้อยแถลงดังกล่าวมีใจความสำคัญชี้ให้เห็นแนวโน้มข้อยุติในลักษณะที่ว่าข้อเสนอต่างๆของบริษัท Kingsgate จะได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลไทยทุกข้อโดยไม่มีข้อจำกัดอาทิการได้รับอนุญาตให้ดำเนินการเหมืองใหม่ทั้งหมดการสามารถได้รับอนุญาตให้ทำเหมืองในพื้นที่ใหม่นอกเหนือจากเหมืองทองชาตรีเดิมที่มีอยู่แล้วซึ่งบริษัท Kingsgate มีความมั่นใจว่าจะได้รับการสนับสนุนในการลงทุนและระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์และที่สำคัญคือในการทำเหมืองใหม่จะได้รับการดูแลค่าภาคหลวงและภาษีต่างๆรวมไปถึงกระบวนการอนุมัติอย่างรวดเร็วซึ่งสภาพบังคับนี้อาจทำให้เกิดการข้ามขั้นตอนซึ่งอาจไม่ชอบด้วยวิธีปฏิบัติตามกฎหมายไทยหากรัฐบาลไทยยินยอมตามที่บริษัท Kingsgate แจ้งแนวโน้มข้อยุติดังกล่าวและคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการออกมาในวันที่ 31 ตุลาคม 2564 เป็นไปดังนั้นประเทศไทยจะเสียหายมหาศาลแม้จะเป็นการประนีประนอมแต่จะเท่ากับการเอาสมบัติชาติและประชาชนไปแลกชดใช้ความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์และคสช.หรือแม้แต่ถ้าอนุญาโตตุลาการชี้ขาดว่าทางการไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และจะต้องปฏิบัติตามคำชี้ขาดประเทศและประชาชนไทยจะต้องเป็นผู้ร่วมกันชดใช้ซึ่งก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ที่จะต้องเป็นผู้ชดใช้ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นและหากเกิดขึ้นคนที่ต้องรับผิดชอบต้องเป็นพลเอกประยุทธ์เพราะเป็นผู้ที่ใช้อำนาจและใช้กฎหมายมิชอบทรัพย์สมบัติชาติและทรัพย์สมบัติของประชาชนไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพลเอกประยุทธ์จะเอาไปแลกชดใช้กับความผิดพลาดของตัวเองไม่ได้นายแพทย์ชลน่านกล่าวนางสาวจิราพร สินธุไพร สส.101 กล่าวว่ากรณีเหมืองทองอัครารัฐบาลซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงแต่กลับไม่เคยอธิบายเรื่องนี้ให้แก่ประชาชนวันนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะแพ้คดีก็เสียหายจะเจรจาก็เสียเปรียบเพราะนอกจากที่อาจจะต้องจ่ายค่าโง่มูลค่ามหาศาลแล้วตลอดเวลาในกระบวนการเจรจายังพบว่ามีการอนุมัติอาชญาบัตรสำรวจแร่ให้กับบริษัท Kingsgate คู่พิพาทกับรัฐบาลไทยเข้าสำรวจเหมืองแร่อย่างเงียบๆซึ่งนี่คือการเจรจาที่เอาทรัพยากรประเทศไปแลกเปลี่ยนกับความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์การเจรจาประนีประนอมใดๆเท่ากับยอมรับในความผิดพลาดเสียหายลุแก่อำนาจจนต้องสังเวยสมบัติชาติเฉียดล้านไร่สังเวยค่าโง่ในการใช้อำนาจตามมาตรา 44 วันนี้แม้ต้องรอคำวินิจฉัยสิ้นเดือนตุลาคม แต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว เพราะ 1. ทันทีที่ปิดเหมืองทอง ย่อมส่งผลกระทบให้พี่น้องชาวเหมืองตกงาน ข้ออ้างเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้รับการแก้ไข 2. ส่งผลกระทบเศรษฐกิจทำลายความน่าเชื่อถือประเทศ 3. ใบเสร็จความเสียหายอย่างน้อยที่สุด ค่าใช้จ่ายหลายร้อยล้านบาทในการต่อสู้คดีที่เกิดขึ้น ก็มาจากงบประมาณแผ่นดิน ไม่ใช่เงินส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์ สุดท้ายค่าโง่เรื่องนี้จึงเป็นมรดกบาปของเผด็จการที่ชี้ให้เห็นผลกระทบจากการรัฐประหาร จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ร่วมกับพรรคเพื่อไทยปกป้องทรัพย์สินชาติ ด้วยการร่วมกันลงชื่อคัดค้านการนำทรัพย์สมบัติชาติไปแลกชดใช้ความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ โดยพรรคเพื่อไทยจะแจ้งช่องทางการลงชื่อให้ทราบต่อไป สส.101 พรรคเพื่อไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ